สวัสดีจ้าพี่น้อง จะพาดูหน้าบ้าน ใครที่ยังไม่เคยเห็นบ้านฉัน <laughs> ดูผักเสี้ยนเถอะ นู่นนะ หลายหลาย จักมางอกอะไรตรงทางคนเดินเนาะ มันเป็นสนามเด็กเล่นเก่าจ้ะ ข้างในนู่นผักเสี้ยนก็หลาย เพราะว่าปีที่แล้วมันมีต้นเนาะ ทีนี้เม็ดมันร่วง ผักกุ่มก็หลายหลายจ้ะ ผักกุ่ม แต่ว่าฉันเก็บไม่ถึง มันสูงโพดดูว่าต้นมัน <laughs> มีแต่ต้นใหญ่ๆ ไปหาเก็บก็ไม่ได้ ดูว่าหนูผักเสี้ยนเต็มเลยข้างในหนู เนาะ ว่าผักกุ่มพี่น้อง หลายหลาย ดกดก ดกดก แต่ว่าต้นมันใหญ่ด้วยนะ จักจะเก็บยังไง ผักกุ่ม <laughs> ผักกุ่ม ผักกุ่ม ผักเมเปิลจ้ะ ดอกเมเปิลหรือว่าดอกดก โอ้โห ลม ลม นี่จ้ะ บ้านหลังนี้ หลังนี้แหละ ถ้าใครติดตามก็จะรู้เนาะ แต่ว่านานแล้วไม่ถ่ายให้ดูบ้านตัวเอง ข้างหน้าดอกไม้กำลังออกสวยจ้ะ ดอกทิวลิปกำลังออกเนาะ ลุงทำอะไรกับรถเนาะ เปิดกระโปรงรถไว้นะ นี่จ้ะ ครัวใหม่ ครัวใหม่จ้ะ แต่ก่อนมันไม่มีโผล่ออกมาอย่างนี้เนาะ ก็นี่ก็ต่อครัวออกมา ลงเก็บรถเนาะ ดอกไม้เพื่อนบ้านฉันงามงาม แต่ว่าไม่กล้าไปขอถ่ายคลิป ดูมันร่วงดู เพื่อนบ้านเขา คนเก่าคนใหม่คือกัน เขาไม่ค่อยพูดเนาะ แต่ว่าคนนี้เขาพูดอยู่ แต่ว่าไม่มีเวลาคุยแบบว่านั่นน่ะ แค่เดินผ่านกันอะไรแบบนี้เนาะ เขากำลังทำไอ้นี่ใหม่ สวนเขา ลุงทำอะไรดูนั่นน่ะ เปิดรถนั่นน่ะ เดี๋ยวไปดูลุงก่อน ดูลุงก่อน จ้า พาดูบ้านนิดนึง สวัสดีจ้า